สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกันอีกเช่นเคย ในวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูชื่อ นางสาวสุขุมาพรปิยวงศ์ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง ในคลิปที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับกำไรแล้วหาราคาขายใช่ไหมคะ ในคลิปนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับขาดทุนกันนะคะนักเรียน เราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะนักเรียน นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับขาดทุนได้นะคะ เอ๊ะ นักเรียนจะพอจะทราบไหมคะว่ากำไรร้อยละหกสิบห้าและขาดทุนร้อยละหกสิบห้ามีความหมายว่าอย่างไรคะ เราไปทบทวนความหมายกันนะคะนักเรียน กำไรร้อยละหกสิบห้าหมายความว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ หมายความว่าถ้าทุนหนึ่งร้อยบาทขายได้กำไรหกสิบห้าบาท หรือถ้าทุนหนึ่งร้อยบาทขายไปหนึ่งร้อยบวกหกสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนั่นเองค่ะ ขาดทุนร้อยละหกสิบห้าหมายความว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ หมายความว่าถ้าทุนหนึ่งร้อยบาทขายขาดทุนหกสิบห้าบาท หรือถ้าทุนหนึ่งร้อยบาทขายไปหนึ่งร้อยลบหกสิบห้าเท่ากับสามสิบห้าบาทนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้เพื่อหาคำตอบกันนะคะ จอมซื้อสเก็ตบอร์ดราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้ต้อมขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จอมขายสเก็ตบอร์ดขาดทุนกี่บาท จากสถานการณ์นะคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ จอมขายสเก็ตบอร์ดขาดทุนกี่บาท สิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกอะไรมาคะ เก่งมากค่ะ จอมซื้อสเก็ตบอร์ดราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้ต้อมขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสถานการณ์นะคะ เมื่อนักเรียนทราบทุนและร้อยละของขาดทุนแล้ว นักเรียนจะหาว่าขาดทุนกี่บาทได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้บัญญัติไตรยางศ์นั่นเอง วิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์นะคะนักเรียน ขายขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าซื้อสเก็ตบอร์ด หนึ่งร้อย บาท จะขายขาดทุน สี่สิบ บาท ถ้าซื้อสเก็ตบอร์ด หนึ่ง บาท จะขายขาดทุนกี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ ขาดทุนเศษ สี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ จอมซื้อสเก็ตบอร์ดมาราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุนกี่บาทคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ขายขาดทุน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณด้วยเศษ สี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนั่นเอง นักเรียนสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของบัญญัติไตรยางศ์ได้อย่างไรคะ จากสถานการณ์นะคะ วิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์ ถ้าซื้อสเก็ตบอร์ด หนึ่งร้อย บาท จะขายขาดทุน สี่สิบ บาท ถ้าซื้อสเก็ตบอร์ด หนึ่ง บาท จะขายขาดทุนเศษ สี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย บาท จอมซื้อสเก็ตบอร์ด สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณด้วยเศษ สี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ดังนั้นจอมขายสเก็ตบอร์ดขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน จากสถานการณ์นะคะ นักเรียนมีวิธีการหาคำตอบแบบอื่นอีกหรือไม่คะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับนั่นเอง วิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับนะคะนักเรียน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขียนในรูปเศษส่วนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เขียนในรูปของเศษส่วนได้เศษ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ จอมซื้อสเก็ตบอร์ดราคากี่บาท เก่งมากเลยค่ะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ จากสถานการณ์นะคะนักเรียน ขายขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสเก็ตบอร์ดเท่ากับขายขาดทุนเศษ สี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ของราคาสเก็ตบอร์ด เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา สองพันเก้ ร้อยห้าสิบ บาท คิดเป็นเศษ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นจอมขายสเก็ตบอร์ดขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ จากสถานการณ์นักเรียนใช้วิธีการหาคำตอบทั้งหมด สอง วิธีนะคะ เรามาทบทวนทั้งสองวิธีกันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งคือวิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์ วิธีที่สองคือวิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับนะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขตรวจสอบคำตอบทั้งสองวิธีกันเลยนะคะ เราไปตรวจสอบกันเลยค่ะ แบบที่หนึ่ง บัญญัติไตรยางศ์หาขาดทุนจาก สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณเศษ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย หรือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบที่สอง เศษส่วนของจำนวนนับ หาขาดทุนจากเศษ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะให้นักเรียนกดพักเพื่อทำกิจกรรม หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ แบบที่หนึ่ง บัญญัติไตรยางศ์ ให้นักเรียนกดเครื่องคิดเลขเลยนะคะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณ สี่สิบ หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ แบบที่สอง เศษส่วนของจำนวนนับ ให้นักเรียนกดเครื่องคิดเลขเลยค่ะ สี่สิบ หาร หนึ่งร้อย คูณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ มาดูสถานการณ์ตัวต่อไปกันเลยนะคะนักเรียน หยกซื้อรองเท้าราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้กิฟขาดทุนร้อยละสิบสอง หยกขายรองเท้าขาดทุนกี่บาท จากสถานการณ์นะคะ นักเรียนมีวิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์อย่างไรคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ ขาดทุนร้อยละสิบสอง หมายความว่าถ้าซื้อรองเท้า หนึ่งร้อย บาท จะขายขาดทุน สิบสอง บาท ถ้าซื้อรองเท้า หนึ่ง บาท จะขายขาดทุนเศษ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย บาท หยกซื้อรองเท้าราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณเศษ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับคำตอบคือเท่าไหร่คะ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นหยกขายรองเท้าขาดทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะนักเรียน มาดูวิธีคิดแบบที่สองกันเลยนะคะ วิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับนะคะนักเรียน ขาดทุนร้อยละสิบสอง เขียนในรูปของเศษส่วนได้เป็นเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อย หยกซื้อรองเท้าราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุนร้อยละสิบสองของราคารองเท้า เท่ากับขายขาดทุนเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยของราคารองเท้านั่นเองค่ะ เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้ดังนี้ค่ะ ขาดทุนร้อยละสิบสอง ของราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท คิดเป็นเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นหยกขายรองเท้าขาดทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน จากที่นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านมาแล้วนะคะ ทั้งสองสถานการณ์ คุณครูจะให้นักเรียนลองฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ โดยให้นักเรียนแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหา ร้านค้าซื้อพัดลมราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขายขาดทุน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าขายพัดลมขาดทุนกี่บาท ให้นักเรียนลองฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนฝึกทำบ่อยๆ นักเรียนก็จะทำแบบฝึกหัดได้นะคะ จากที่นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านมาแล้วนะคะ มาช่วยคุณครูสรุปความรู้กันหน่อยนะคะนักเรียน สิ่งที่ได้เรียนรู้ การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับขาดทุน เริ่มจากการอ่านทำความเข้าใจสิ่งที่โจทย์ถาม และสิ่งที่โจทย์บอก วางแผนการแก้ปัญหา โดยนักเรียนอาจใช้ความรู้เรื่องบัญญัติไตรยางศ์หรือเศษส่วนของจำนวนนับ ดำเนินการหาคำตอบ แล้วตรวจสอบคำตอบที่ได้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ในคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ